กลับเข้ามาแล้ว กดให้กำลังใจตัวเองก่อนนะ
รอแชร์ค่ะรอแชร์
เสียงเสียงโอเคไหมคะ เสียงโอเคไหมคะ โอเคได้ไงแม่ไม่ได้เปิด ได้ยินไหมคะ
เสียงบูมใช่ไหมคะ
เพิ่งเปิดได้ยินไหมคะ ใช่ค่ะ
ทดสอบค่ะทดสอบค่ะ
ได้ยินไหมคะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ โอเคค่ะ โอเค เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์ <laughs> อ่ะเนาะ ตอนนี้น้องบูมเดี๋ยวเราเราต่อกันเลยนะคะ
ค่ะ
ขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราถามค้างกันอยู่เนาะว่าแบบ
ค่ะ
ที่ที่คุณอยู่เนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่กันนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อุณหภูมิปาเข้าไปน่าจะเกือบ สี่สิบ องศาแล้วอะนะคะ ก็เลยทำให้เรามีปัญหาเหมือนเดิมนะคะ คือ heat heat นะคะ
<laughs>
โทรศัพท์เรา heat เนาะ แล้วก็แบบเกิดการแบบเด้งออกนะคะ ก็เลยกลับเข้ามาใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็เลยเข้ามาอยู่ในอาคารแล้วนะคะ ฝั่งอาคารฝั่ง
ฝั่งซ้ายนะคะเป็นเป็นอาคารที่อ่า
ฝั่งซ้ายนะคะ อาคารเป็นวิงเซ็นเตอร์ใช่แล้วค่ะ
เฉพาะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีรถใหม่ครบรุ่นนะคะ ไว้คอยบริการเนาะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะพาลูกค้าทุกท่านไปดูรถมือสองนะคะ ที่เราเตรียมมาในราคาพิเศษวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักทีมงานก่อนเนาะว่า
ใช่ค่ะ
บ้านดุงเนี่ย full team ขนาดไหนนะคะ แล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างไหมนะคะ ใครเป็นใครเดี๋ยวเราตามเข้ามาเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณคุณอชิมาไหมคะคุณอัจชิมาไหมคะที่แชร์ให้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะเดี๋ยวยังไงรบกวนฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนเนาะ แล้วก็ฝากแอดมินปิดประตูให้ด้วยนะคะ แอร์ออก <laughs> อ่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในข้างในโชว์รูมแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปกติเนี่ยจะเปิดเพลงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้กลัวว่าแบบเสียงมันจะอื้ออึงไปนิด่นึงนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตไลฟ์สดนะคะ ลูกค้ามาจ่ายงวดเหรอคะ ค่ะ อันนี้ลูกค้ากำลังจ่ายงวดอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็มีเข้ามาเรื่อยๆ อย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะว่าแบบ
ใช่ค่ะวันนี้วันนี้บ้านดุงคึกคักมากๆเลยนะคะ
บ้านดุงคึกคัก อืม ใช่ค่ะ
รถเนี่ยสัญจรไปมาเยอะแยะนะคะค่อนข้างที่จะติดนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ อืม แล้วก็ลูกค้าก็เข้าร้านมาตลอดเลยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เช้าละเห็นลูกค้าเข้ามาตลอด
มาเรื่อยๆไม่ขาดสายเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เนาะเดี๋ยวตอนนี้ถ้าทีมงานเนี่ยน่าจะกำลังติดให้บริการอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปหาผู้จัดการรูปหล่อกันดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้ดูรถก่อนก็ได้นะคะ ว่าที่นี่มีรถรุ่นไหนให้บริการอยู่บ้างนะคะ
อ่า อยู่ที่นี่นะคะก็มีรถนะคะพร้อมที่จะให้ลูกค้าได้
อืม
เลือกไปใช้ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หรือรถออโต้ถ้าเกิดใครอยากจะได้รถ
ใช่แล้วค่ะ
family ก็มีให้เหมือนกันนะคะ
อ่าฮะ ใช่ ตอนนี้นะคะ ราคาที่ติดตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ดาว สามพัน เก้าพันเก้า นะคะ ดาวหมื่นอ่าดาวหมื่นห้าสำหรับตัว
ค่ะ
เอ ดี วี นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นโปรโมชั่นเงื่อนไขจัดกับร้านนะนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เงื่อนไขจัดผ่าน Finance นะคะ
อ่า ไม่ได้ผ่านไฟแนนซ์แต่อย่างใด
เป็นจัดกับร้านได้เองนะคะอุ้ยบรรยากาศแบบข้างในแบบเย็นมากเลยเนาะน้องบูมเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณรุจิลานะคะ
ค่ะ
บอกว่าร้อนมากๆเลยค่ะ
ร้อนมากคุณรุจิราค่ะ
ใช่ค่ะ
บอกอุณหภูมิให้หน่อยค่ะ ว่าตอนนี้คุณรุจิราอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคุณนฤมลสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีคุณนฤมลค่ะ ค่ะสวัสดีคุณนุจิรานะคะ
อ่า ค่ะ
คุณสุพรรษา
อ่า
ค่ะ แล้วก็คุณแคตตี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ
ไปไหนคะนั่งก่อนค่ะผู้จัดการ <laughs> ผู้จัดการเห็นกล้องนี่หลบเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้เนาะเราบอกว่าแบบที่นี่ผู้จัดการสาขาหล่อมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เราไปไลฟ์สดมามีมีผู้จัดการที่เป็นผู้ชายอ่ะแค่คนเดียวคือผู้จัดการโอมที่
ใช่ค่ะ
ซี บี บี นะคะ
ค่ะ
นี่มาฝั่งอุดรก็มีผู้จัดการผู้ชายจ้านะคะ
อีกสาขา ค่ะ
เดี๋ยวให้ผู้จัดการแนะนำตัวนิดนึงน้องบูมส่งส่งไมค์ให้หน่อยนะคะอ่า
ได้ค่ะ
พูดเลยเหรอ
พูดได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมกิติภูมิบุญชยานะครับหรือว่าช่างพานั่นแหละครับบันดุงจะรู้ดีครับผม
ช่างพา แต่ว่าอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเปิดผ้าให้หน่อยค่ะ <laughs> ขออนุญาตเปิดผ้าให้ดูหน้ากันแป๊บหนึ่งนี่
ผ้าปิดหน้านะคะ
อ่ามาใกล้ๆค่ะมาใกล้ๆยังรอค่ะช่วงนี้แบบโกนหนวดไม่ได้นะคะร้านทำผมปิดนะ
เปิดออกมาก็ยังรอเลยครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยื่นไมค์คืนน้องบูมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะหลายคนแบบจะคุ้นกับช่างพานะคะเนื่องจากว่าผู้จัดการพาเนี่ยเติบโตมาจากสายช่างนะคะเป็นช่างที่เก่งมากๆเนาะได้รับเอาเอาผู้จัดการพาเป็นหลักเลยค่ะไม่ไม่ต้องสนใจพี่กับน้องบูมนะคะ
ค่ะ
ได้รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการอบรมผ่านมาตรฐานของ เอ พี Honda นะคะระดับอะไรนะคะตอนสายช่าง
ก็เป็นระดับครูฝึกนะครับ
ระดับครูฝึกครูฝึกนี่คือสอนคนอื่นต่อได้
Instructor
ใช่ครับผม
นะคะอ่าก็คืออบรมคนอื่นต่อได้นะคะถือว่าเป็นระดับ
ค่ะ
advance เลยแล้วพอมาผันตัวเองมาอยู่สายขายนะคะก็ได้การเติบโตอย่างรวดเร็วมากเป็นระดับผู้จัดการนะคะแล้วก็ในระดับแพลตินัมของสายขายเช่นกันนะคะถือว่าฝีมือเยี่ยมมากๆเนาะแล้วก็เป็นผู้ดูแลสาขานี้มากี่ปีแล้วคะผู้จัดการพา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งครับ
ปีห้าหนึ่งปีนี้สิบเอ็ดปี
ก็อ่าเป็นผู้จัดการปีห้าหนึ่ง
โอ้แต่ว่าอยู่ก่อนหน้านั้นอีกใช่ไหมคะ
ครับ อยู่มาทำงานตอนแรกห้าธันวาปีสี่เจ็ดครับ
โอ้ห้าธันวาปีสี่เจ็ดจำไว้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 เราอาจจะมีเกมนะคะห้าธันวาปีสี่เจ็ดนะคะผู้จัดการพาทำงานที่นี่ครั้งแรกห้าธันวาปีสี่เจ็ด
ค่ะ
สี่เจ็ดครับผม
นะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นผู้จัดการครั้งแรกก็คือปีหกหนึ่งอ่า
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
เอาห้าหนึ่งโอ้โอ้ใช่ใช่ปีห้าหนึ่งนะคะนอกจากนี้นะคะนอกจากจะโดดเด่นในเรื่องของสายช่างสายการบริหารแล้วจะบอกว่าเขามีไลฟ์สไตล์ที่เป็นสาย
ห้าหนึ่งค่ะ
dirt เออสาย dirt สายโดดนะคะใช่ไหมคะผู้จัดการพาช่วง
ใช่ค่ะ
ก็มัน
นี้มีแข่งอะไรบ้างคะ
มันเป็นความชอบ
อืม
ส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้คือแบบมีลงแข่งขันอะไรอยู่บ้างคะ
มันช่วงนี้เขาตั้งแต่โควิดมาก็ก็ก็ไม่ได้แข่งแล้วครับ
อ่า ใช่ไหมคะ
มันไม่มีสนามครับ
นี่มีมีลูกค้านะคะบอกว่าบะบะลูกพี่ว่างั้นสี่หนึ่งคุณรุจิราแจ้งอายุใช่ไหมคะ <laughs> ผู้จัดการจะหนีซะแล้วว่างั้นมีคนแซวโหเอฟ
เอฟซีเยอะมากเลยนะคะ
ซีเยอะมาก ใครที่เป็น เอฟ ซี ผู้จัดการพานะคะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเนาะก็
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวจะรบกวนผู้จัดการพานะคะ
ค่ะ
ไปช่วยแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนำเสนอรถมือสองที่ผู้จัดการพาคัดเองเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่วันนี้นะคะรถรถมือสองที่เรานำมานะคะก็ลดราคาพิเศษจาก
อ๋อ
ครับผม
ปกติเลยใช่ไหมคะผู้จัดการ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ คือสุดๆอ่ะ
ดัมเลยครับวันนี้ดัมสุดๆครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
ใช่เพราะว่าเป็นมหกรรมที่เรานำมาจัดให้ลูกค้าชาวชาญยนต์อยู่ที่บ้านดุงนะคะ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็อำเภอข้างเคียงนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ถ้ามาได้ตามเข้ามาเลยค่ะ เนาะก็ตอนนี้สวัสดีทั้ง ยี่สิบแปด ท่านนะคะ น้องบูมขา
ค่ะ
อีกนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะแนะนำทีมงานนะคะ วันนี้ผู้จัดการฝ่ายขายนะคะ ที่เป็น Area Manager นะคะ
ค่ะ
ดูแลครอบคลุมทั้ง สี่ จังหวัดของเรานะคะ มาด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านจะเข้ามาทักทายแฟนเพจนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณมาริวันดอกไม้ทองค่ะอ่า
ขอเรียนเชิญคุณมาริวัน เย้นะคะเดี๋ยวเชิญเชิญด้านนี้เลยค่ะข้างผู้จัดการพาเลยค่ะ
ด้านด้านนี้ค่ะ
ผู้จัดการมาแล้ว
ผู้จัดการแนะนำตัวไปแล้ว
เอฟซีเยอะนะมา ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ค่ะ ชาวบ้านดุงทุกท่านเนาะค่ะ ก็ผู้จัดการก็ได้เอ่ยไปแล้วนะคะ ผู้จัดการสาขา ผู้จัดการที่เก่งเนาะแฟนคลับเยอะมาก
อ่าขอขออนุญาตกระชับเวลาให้หน่อยนะคะเนื่องจากว่าเราต้องไปต่อ
นะคะ ค่ะ แต่ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้มีโปรพิเศษนะคะ โปรลูกค้าเก่าคืนเงินด้วยนะคะ ไม่ต้องไปลงทะเบียนเราก็ได้เงินนะ
อ่าอันนี้อันนี้รถใหม่ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะรถใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของรถมือสองก็มีนะคะ ก็ถูกมากถูกจริง ๆนะคะ เราขนรถมาทั้งหมดเยอะมากเพื่อให้ชาวลูกค้าบ้านดุงเราได้ขับได้ขี่กันนะคะ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวให้น้องบูมเนาะพาไป
ค่ะ
รู้จักกับทีมงานท่านที่เหลือด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราจะได้ move ไปอาคารฝั่งนู้นนะคะเรียนเชิญพี่ติ๊กกับผู้จัดการพาด้วยนะคะค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะก็มาท่านแรกนะคะที่นั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์สาวสวยคนนี้นะคะเดี๋ยวแนะนำตัวลุกลุกลุกเลยค่ะลุกเลย
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่ออารยาอุดคำดีนะคะ เป็นพนักงานขายอยู่สาขาบ้านดุงค่ะ
อ่าก็ถ้าเกิดใครนะคะอยากจะได้รถไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะรู้จักกับน้องนะคะเข้ามาได้น้องแต้มนะคะใช่ค่ะ
น้องแต้ม ใช่ไหมคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน้องบูมคะ
ค่ะ
ฝั่งนู้นเหมือนกำลังให้เสื้อกันไปสัมภาษณ์นิดนึงดีไหมคะอุ๊ยอย่าเพิ่งไปค่ะน้องซี
ได้ค่ะ
<laughs> โชว์เสื้อกันก่อน
ตอนนี้นะคะทางด้านนี้นะคะอีกท่านหนึ่งนะคะก็ติดลูกค้าอยู่นะคะซึ่งลูกค้านะคะเข้ามาจ่ายงวดตอนแรกที่เราแจ้งไปนะคะแล้วก็
สัมภาษณ์ลูกค้าก่อนดีกว่า อ่า
ค่ะลูกค้าเข้ามาจ่ายงวดแล้วทีนี้ลูกค้าก็มีเป็นสมาชิกของชาญยนต์นะคะวันนี้อ่าเป็นสมาชิกชาญยนต์
ท่านท่านไหนที่เป็นอ่าที่กำลังจะแลกแต้มคะท่านนี้ใช่ไหมคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตสัมภาษณ์สวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> อ่ากำลังแสดงหลักฐานการแลกแต้มนะคะวันนี้ลูกค้าแลกอะไรเอ่ย
แก้วเก็บความเย็น
ได้ได้สองอย่างสามอย่างเลยเหรอคะมีแก้วเก็บความเย็น
ค่ะ มีแก้วเก็บความเย็น เสื้อ แล้วก็หน้ากากค่ะ
อืม อู้ อันนี้ใช้ไปกี่คะแนนคะ
สามหมื่นคะแนนค่ะ
สามหมื่นคะแนนไม่ไม่ไม่ทั้งหมดวันนี้ใช้กี่คะแนนคะ
ใช่ค่ะ
ห้าหมื่นกว่าค่ะ
ห้าหมื่นคะแนนค่ะ
อือหือห้าหมื่นกว่านะคะคือจะบอกว่าที่ผ่านมาเคยแลกไปบ้างไหมคะ
ค่ะ
เคยมี
อ๋อก่อนหน้านี้แลกเสื้อนะคะโหอันนี้คือปิดบัญชีหรือยังคะ
เคยแลกเสื้อไปบ้างแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้คือปิดบัญชีใช่ไหมคะอือหือ
อ๋อปิดบัญชี ค่ะ
ปกติปิดบัญชีหนูเคยไปจำนำทองอุ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เออหนูเคยเอาทองไปฝากอะนะคะแล้ววันที่หนูไปปิดอะหนูจะได้แก้วหนึ่งใบนะคะแต่วันนี้ของคุณลูกค้านะคะได้สามอย่างเลยสุดยอดมากๆชอบอะไรเป็นพิเศษคะ
ค่ะ ค่ะ
ชอบแก้วค่ะ
ชอบแก้วนะคะ
แต่แก้วสวยจริงๆนะคะก็ขอบคุณลูกค้ามากๆวันนี้ลูกค้ามีบัตรมาด้วยใช่ไหมคะอ่ะโชว์บัตรนิดนึงค่ะน้องบูม
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะตัวนี้เป็นบัตรเป็นอันนี้เป็นบัตรจ่ายงวดของลูกค้านะคะที่ลูกค้าเนี่ยเอาเข้ามาจ่ายงวดแล้วก็ปิดบัญชีนะคะในส่วนของค่างวดรถจักรยานยนต์ของลูกค้าแล้วก็แลกของไปด้วยค่ะกลับบ้านจากที่ตอนแรกเนี่ยได้ในส่วนของของแถมไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกนะคะแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตนะคะปิดบัญชีก็ยังได้ของกลับบ้านอีกนะคะ
ใช่ที่เขาบอกว่าดูแลกันยาวๆก็มีแต่ที่ชาญยนต์นี่แหละค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะอ่า
<laughs> นะคะอ่ะน้องบูมขาสัมภาษณ์ไปด้วยก็ได้ค่ะว่าพี่คนสวยๆที่อยู่ข้างๆหนูคือใคร
ค่ะ ค่ะ ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกิตตินีบุญชัยยานะคะ พนักงานขายที่นี่นะคะ วันนี้ติดเวรรับงวดนะคะ ชื่อเล่นเอ่อพี่ซีนะคะ หรือว่าน้องซีก็ได้นะคะ
อ่าพี่ซีหรือน้องซีจะบอกว่าจังหวะแนะนำตัวมีการแบบมองบนเออสวัสดีค่ะนางสาวว่ะ
ใช่ค่ะ แล้วฉันชื่ออะไรนะอะไรแบบนี้ตอนนี้ฉันนางสาวหรือนางหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม่คะ
ใช ไม่มั่นใจว่าตัวเองนางสาวหรือเปล่านะคะ
ค่ะ คนนี้เป็นคุณนายนะคะ
อ่าเป็นคุณนายนะคะใช่แล้วนะคะเนาะรู้สึกว่าติดลูกค้ากันนะคะ
คุณนายสาขาบ้านดุงนะคะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเจอใครเราค่อยเรียกมาคุยเรียกมาแนะนำเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสาขานี้นะคะเป็นสาขาที่เป็นวิงเซ็นเตอร์นะคะมีพนักงานก็ที่จะเยอะนิดนึงใช่ค่ะ
ให้บริการลูกค้าเยอะค่ะ
ให้บริการลูกค้าทั่วถึงเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งช่างแล้วก็ฝ่ายขายนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวพี่นกแล้วก็น้องบูมนะคะจะพาลูกค้าทุกท่านเนาะไปที่มือสองที่เราที่ทางผู้จัดการพาเตรียมไว้ให้ดีกว่านะคะว่ามีรุ่นไหนนะคะนำมาจัดรายการอยู่บ้างนะคะตามมากันเลยค่ะ
ค่ะ ตามมาเลยนะคะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะลูกค้าก็ยังเข้ามา
จ่ายงวดเหรอคะ เชิญด้านในเลยค่ะ
เรื่อยๆนะคะ อยู่ที่สาขาบ้านดุงของเรา
ผู้บ่าวน้อย
ก็ชาญยนต์บ้านดุงนะคะ ก็จะมีสองฝั่งสองโซนนะคะ ทางโซนเมื่อสักครู่ก็จะเป็นฝั่งที่อ่าชำ
อืม ขายโชว์รถใหม่ค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะขายโชว์รถใหม่
รับบริการชำระงวดนะคะส่วนอีกฟากหนึ่งจะเป็นในส่วนของฟาก
ค่ะ ค่ะ
ฟากของศูนย์บริการค่ะฟากของช่างนะคะตอนนี้กำลังทำงานกันอยู่แต่ว่า ด้วยวันนี้เนาะน้องบูมเนาะเราค่อนข้างมีเวลาจำกัดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาจจะทัวร์ได้ไม่ทั่วเนาะก็เลยขออนุญาตมาฝั่งนี้เลยนะคะปกติ
ค่ะ ฝั่งที่เราเตรียมรถมือสองไว้ให้ลูกค้าเลยนะคะ
ใช่แล้วปกติฝั่งนี้จะ ให้บริการรถมือสองนะคะแล้วก็ฝั่งของศูนย์บริการนะคะแต่ก็จะมีสต็อกรถใหม่ไว้ด้วย
ค่ะ ทางนั้นรถใหม่นะคะ
ค่ะใช่อันนี้คือ
ค่ะ
รถมือสองที่เตรียมไว้นะคะ
ใช่ค่ะ ดูเผินๆอาจจะคิดว่าเป็นรถใหม่นะคะ เพราะว่าจอดเทียบกับรถใหม่นี่คือสภาพก็ใกล้เคียงกันมากนะคะ
อ่า ใช่แล้ว ในระหว่างนี้ ค่ะแอดมินแอดมินไม่ต้องตามที่ที่พี่หรือน้องบูมนะคะรถเป็นหลักนะคะลูกเพจจะได้เห็นว่ามีรถรุ่นไหนอยู่บ้างนะคะช้าๆนะคะไม่ต้องไวเนาะจะได้
ใช่ค่ะ อ่าเห็นแวบๆกันนะคะ ราคาบอกเลยนะคะ ไม่ได้แหกตาลูกค้าแต่อย่างใดนะคะ ในส่วนลดนะคะ เราลดสูงสุดเนี่ยกี่หมื่นนะคะวันนี้
โอ้ลดเยอะค่ะน้องบูมลดสูงสุดอ่าเป็นหมื่นค่ะนะคะ
ค่ะ อ่า
คือ นำมาวันนี้หลากหลายรุ่นมากนะคะแล้วที่สำคัญเนาะรอบก่อนเราไลฟ์สดขายซุปเปอร์คัพเบาะตอนเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เกลี้ยงเลยนะคะวันนี้เราก็นำมาให้นะคะได้มาใหม่ๆ ได้มาใหม่ๆสองคันนะคะในส่วนของเวฟนะคะก็มีมาให้เช่นกันเนาะทั้งเวฟหนึ่งร้อยสิบเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะแล้วก็สกูปปี้ก็ยังมีมาเอาใจสาย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
automatic นะคะ
อ่า ถูกต้องค่ะ
รวมถึงคลิกด้วยนะคะ ก็อย่างตัวนี้นะคะฝั่งที่แอดมินกำลังให้ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็น
ค่ะ
เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะคะราคาปกติเนี่ยเราขายหน้าหน้าร้านเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะคะวันนี้ลดกันไปเลยนะคะ สามหมื่นหนึ่งพัน เนาะอันนี้คือราคารวมให้แล้วเรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นทะเบียนนะคะพรบหรือว่าการโอนกรรมสิทธิ์นะคะเราก็รวมราคาให้แล้วเรียบร้อยเนาะทะเบียนสวยๆกันเลยนะคะส่วนด้านหลังนะคะที่เห็นไกลๆนะคะอันนั้นก็
ค่ะ
สามหมื่นสามพัน นะคะจากปกติ สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะน้องบูม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญออโต้นะคะถูกมากๆนะคะคันที่เห็นไกลริบๆอยู่ด้านนู้นนะคะ
ด้านหลังนะคะ
เราขายใช่ค่ะเราเปิดราคาเงินสดอยู่ที่
สองหมื่น
สองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ
สองหมื่นถ้วนเลยนะคะ ถือว่าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องจ่ายในส่วนของทะเบียนพรบอะไรเพิ่มเติมนะคะ มีตังสองหมื่นวันนี้คือรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ตอนนี้เนาะเรามาอยู่ตรงจุดนี้ละนะคะฝากทีมงานนะคะตามผู้จัดการพานะคะหรือช่างมาแนะนำรถแต่ละรุ่นให้ด้วยนะคะว่าแบบเราจะเริ่มจากตัวไหนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเอ๊ะเราถามคนดูไหมว่าอยากแบบสนใจคันไหนก่อนนะคะอ่า
อ่า ได้ค่ะ ลูกค้านะคะที่อยู่ในไลฟ์สดตอนนี้นะคะ อยากจะดูรถรุ่นไหนก่อนนะคะ สามารถคอมเมนต์กันขึ้นมาได้เลยนะคะอ่าพี่คะอยากจะดูสกูปปี้นะคะคันข้างหลังเนี่ยทำไมถูกจังเลยนะคะ อยากจะดูสภาพ
อืม
อยากจะให้สตาร์ทให้ดูได้นะคะ หรือบอกเลยนะคะ Super Cub นะคะ วันนี้ราคาพิเศษมากนะคะ แล้วก็มีคนจับจองนะคะเนี่ยถ้าเกิด Super Cub เนี่ยใครได้นะถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เรามีทั้งตากลมแล้วก็ตาเหลี่ยมนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ราคานาทีทองสุดๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้มีลูกค้าถามเข้ามาใน inbox ของของบ้านดุงนะคะพอดีอ่าแอดมินมากระซิบถามนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
บอกว่าเนี่ยอยากได้มือสองนะเห็นราคาถูก แต่ว่ากลัวกลัวว่าจะเป็นรถที่แบบอุบัติเหตุมาแล้วแบบเจ้าของรถเสียชีวิตก็เลยกลัวผีนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ดูดูดูหนังก็จะเห็นประมาณนี้เนาะผู้จัดการพา
ค่ะ
แต่จะบอกว่ารถที่เรานำมานะคะ คือถ้าอุบัติเหตุหนักหรือว่าแบบมีกรณีเสียชีวิตอะค่ะ เราจะไม่ได้ขายหน้าร้านแบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเราจะไม่เอามาขายแบบนี้แน่นอนนะคะ
ใช่ อันนั้นเราจะขายเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรขายตามสภาพไปนะคะแต่ถ้าอันเนี้ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นรถที่ลูกค้าเอามา
ค่ะ
turn นะคะเปลี่ยนคันใหม่หรือส่งไม่ไหวส่งคืนร้านนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สภาพก็คือรถใช้งานปกติรถบ้านเรานี่แหละค่ะเนาะ
ใช่แล้วก็ขับแบบไมล์นิดเดียวเองนะคะ
อ่ะ
เป็นรถที่ขับตามอาอยู่ที่บ้านไม่ได้ขับทางไกลแต่อย่างใดนะคะ
อ่าใช่แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มไม่มีไม่มีลูกค้าอ่า request มานะคะว่าคันไหนเท่าไหร่ งั้นเราไปเป็นคันๆเลยนะคะเริ่มจากอ่าตัวนี้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ผู้จัดการพานะคะอ่า
อ่า คันนี้ก็เป็นเวฟร้อยสิบไอนะคะ เดี๋ยวให้พี่พานะคะ ลองสตาร์ท
เอาเอาเอาคันนี้ก่อนค่ะ
อันนี้เนาะ
จ้ะใช่
อ๋อ โอเค โอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวเราลอง
เพราะว่าตัวนี้ร้อยยี่สิบห้านะคะ
ตัวนี้จะเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานนะครับ ในใน ใน
อ๋อ
ที่เขาเรียกกัน
ขอความรู้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเห็นลูกค้าทักถามมาบ่อยเหมือนกันนะคะพี่มีเว็บปาวานไหม
ครับผม ครับ
มีเว็บปาวานไหม
อ่าเนี่ยครับ เขา
มันดูยังไงคะ
ก็ดูที่ ข้างหน้ามันเลยครับ
อ่าฮะ
มันจะต่างกับอ่ารุ่นใหม่ที่มันมันมันไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ครับ
อ่าฮะ อ๋อ
ถ้าถ้ารุ่นนี้เขาจะเรียก
ปาวาน
กับปาวานครับ
ทำไมวัยรุ่นถึงชอบรุ่นนี้คะ
อ่ารุ่นนี้มันแรงครับ เพราะมันเครื่องยนต์ร้อยยี่สิบห้าซีซีแล้วก็เอาถ้าวัยรุ่นเขาจะเอาไปแต่งนะครับจะสวยงาม
อืม อ่าฮะ อืม ถ้าเทียบกับร้อยยี่สิบห้าปัจจุบันอะมันมันมันต่าง
มันก็ มันก็ต่างคนละอย่างพี่ เพราะว่า
ค่ะ
อ่าถ้าถ้าตัวใหม่ ถ้าตัวใหม่ก็จะโดนอ่าพัฒนาขึ้นมา มันก็ระบบมันมันก็จะดีขึ้น ดีขึ้นกว่ารุ่นพวกนี้แต่ว่า
อือฮึ ค่ะ
ถ้าความชอบของของแต่ละคนนะครับมันมันจะต่างกันนะครับ
อือฮึ แต่งสวยนี่คือจะเป็นรุ่นนี้เลยใช่ไหมคะ
แต่งสวย ครับผมถ้าแต่งสวยต้องเป็นรุ่นนี้ครับ
อืม
ว่าง่ายๆก็คือวัยรุ่นเนี่ยชอบเอาเวฟปาวานเนี่ยไปแต่งนะคะ ในส่วนของรูปรูปลักษณ์แล้วก็รูปโฉมของเขานะคะ
อืม
ถูกใจวัยรุ่นเนาะ
แต่งได้สวยงามครับ
โอเคค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่พาถือไมค์
ค่ะ
หนีบไมค์ตัวนี้นะคะ จะได้แบบอธิบายไปแล้วก็ได้ยินเนาะ
ค่ะ คันนี้นะคะเลขทะเบียนนะคะหนึ่งกนสองแปดศูนย์สี่นะคะหนึ่งกนสองแปดศูนย์สี่นะคะซึ่งในส่วนของราคานะคะถ้าเกิดเราขายปกติเลยนะคะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะคะแต่ว่าวันนี้วันนี้นะคะเราลดราคานะคะในส่วนของรถเวฟประวานคันนี้นะคะเหลือแค่ สี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ สี่หมื่นสี่พัน นี่ดูเขาก็มีล้อแม็กด้วยนะคะเป็นล้อแม็กนะคะคันนี้เนาะรวมในส่วนของทะเบียนพรบแล้วก็ฟรีโอนให้ลูกค้าเลยนะคะจ่าย สี่หมื่นสี่พัน นี่คือจบเลย
อ่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะเสียงเสียงพี่พอได้ยินอยู่ใช่ไหมคะอาศัยว่าเสียงดังนะคะก็เลยเดี๋ยวให้ไมค์ผู้จัดการพา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงเครื่องกันนะคะว่าเครื่องแน่นขนาดไหนนะคะถูกใจแบบสายวัยรุ่นสายสายซิ่งแถวนี้ไหมนะคะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับ
อืม
รถรถคันนี้วิ่งเพิ่งวิ่งแค่ เจ็ดพัน โลนะครับ
อืมแอดมินให้ดูเข็มไมค์นิดนึงค่ะ
ครับ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสาม กิโลนะครับ เครื่องยนต์นิ่มมาก
อืม
นะครับ ถ้าลูก
รู้สึกว่ามีคันนี้คันเดียวด้วย
โอ้โห
ครับผมเพราะรุ่นนี้จะ
วิ่งน้อยด้วยนะคะน้อยมาก
หาหายากนะครับ
ค่ะหายาก
ก็เพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะคันนี้เนาะเมื่อกี้ที่น้องบูมแจ้งทะเบียนไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งกไก่นหนูสองแปดศูนย์สี่นะคะอันนี้ป้ายสกลนครนะคะจดทะเบียนเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะตอนนี้คือสถานะเนี่ยทะเบียนขาดละแต่คุณไม่ต้องกังวลเนาะถ้าซื้อกับทางเราไปนะคะในราคานี้เราเรารวมให้เราเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นทะเบียนพรบหรือในส่วนของการโอนนะคะคุณเอาไปก็คือเป็นชื่อของคุณได้ทันทีเนาะ
อ่าพร้อมขับเลย
ค่ะ
ครับผม
อ่ะขอเพิ่มเติมนิดนึงค่ะอันนี้เป็นตัวล้อแม็กเลย
ครับ เป็นตัวล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับ
ค่ะ
อ่ารถมือสองของเรานะครับ รุ่นนี้ อ่า เราขายไปในราคาพิเศษให้ แต่ว่าเรายังรับประกันให้อีกหนึ่งปีนะครับ
อ้าวที่นี่รับประกันหนึ่งปีเลยเหรอ
ผมรับประกันตัวเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีครับผม
โอ้
โอ้แม่เจ้า
สุดยอดเลยปกติ
จริง
ครับ
นี่คือ
ๆรับประกันสามเดือน
ใช่ค่ะ
ปกติเรารับประกันอ่าอยู่ที่สามเดือนในเรื่องการซ่อม
ค่ะ
ครับ
แต่ยังว่าค่ะที่นี่คือบันดุงนี่คือผู้จัดการพานี่
ค่ะ
<laughs>
คือช่างพาในตำนานนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าซื้อไปแล้ว
ไม่ใช่ช่างแอร์นะครับ ถ้าปล่อยผมลงมานี่ช่างแอร์เลยนะครับ
ช่างพาในตำนานนะคะคือถ้าเกิดว่าระดับซื้อรถกับผู้จัดการพาให้การรับประกันเครื่องยนต์
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งปีครับผม
ใช่ไหมคะ หนึ่งปี
หนึ่งปีเลยนะคะ
อ่
หนึ่งปีครับ
ที่ชาญยนต์สาขา
า
บ้านดุง
บ้านดุงนะ
แน่
ครับผม
คะ
กดไลค์กดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้ผู้จัดการพาหน่อยค่
บอกเลย
ใช่
ะ
ครับ บอกเลยว่าแจ๋ว
ค่ะ มีที่ไหนมีที่ไหนที่ลดราคาแล้วยังรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์มือสองถึงหนึ่งปีไม่มีนะคะที่ชาญยนต์บ้านดุงเท่านั้นนะคะ
ผู้จัดการพาค่ะ ขอขออนุญาตขั้นนิดนึงค่ะพอดีว่าคุณก่ำกาดำสอบถามยาง
อ่า
ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ หน้าหลังเท่าไหร่คะ
หน้าหลัง ยาง
ค่ะ
หลังประมาณ หน้าหลังน่าจะน่าจะสามพันกว่าบาทครับ
หน้า สองพัน หลัง สองพันห้าร้อย โอเค
อ่าประมาณ สี่พันห้าร้อย นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเช็คราคาอีกทีแล้วก็ตอบลูกค้าใน
เห็นไหม
inbox นะคะ
อ่ะตอบตอบในนี้เลยก็ได้นะคะ
อ่าค่ะ
โอเค ค่ะ ใครสนใจคันนี้ นะคะ ราคานี้ยังอยู่กับเราทั้งอาทิตย์นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
แต่บอกเลยถ้าซื้อวันนี้คือราคาพิเศษจริงๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้นะคะให้รีบจับจอง
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดตอนเย็นไปหรือพรุ่งนี้นะคะกำลังดูตัดสินใจอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมีคนจองไปก่อน
เนื่องจากคันนี้มีคันเดียวจริงๆนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ อ่าน้องบูมเราจอยไมค์กันนิดนึง แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ ใครที่แบบดูแล้วยังตัดสินใจไม่ได้อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ชาญยนต์สาขาบ้านดุงของเรานะคะ ก่อนที่จะไปกันคันต่อไป น้องบูมขา น้องบูมขึ้นชื่อเรื่องการเป็นอ่า เอ็ม ซี ใจดีนะคะ หนูต้องมีของแจกแล้วล่ะ แจก แล้วล่ะว่าน้องบูมเอาอะไรมาแจกบ้างนะคะ
ก็วันนี้นะคะเราก็เอาเสื้อพรีเมียมนะคะแล้วก็กระเป๋าพรีเมียมจาก Honda นะคะมาแจกพี่น้องชาว บ้านดุงนะคะซึ่งทีนี้ค่ะวันนี้นะคะถ้าเกิดลูกค้านะคะอยากได้ในส่วนของของรางวัลนะคะตอนนี้ก็ต้องกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะคะแล้วเราจะเอาของรางวัลนะคะมาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะ